สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมปังแบบหวานๆกรอบๆมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูขนมปังคาราเมลกรอบนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ เราก็จะเอาไปทานกับนมหรือว่าจะทานเล่นเปล่าๆเลยก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำขนมปังกรอบคาราเมลกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ขนมปังแผ่นค่ะ นมจืด เนย น้ำเปล่า เกลือ และน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูขนมปังกรอบคาราเมลกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ สำหรับตัวขนมปังนะคะ แนนเอาขนมปังมาตากลมไว้ค่อนข้างที่จะแห้งแล้ว มันจะหั่นง่ายนิดนึงนะคะ ถ้าใครยังไม่ตากก็ใช้ได้ค่ะ แต่แค่มันจะหั่นยาก เราก็มาหั่นให้มันเป็นเต๋าแบบนี้ หรือจะใช้เป็นกรรไกรตัดก็ได้ค่ะ ก็ตัดเลย น่าจะได้สักประมาณ 6 ชิ้น 5-6 ชิ้น ตากไว้ให้แห้งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ หั่นให้เป็นชิ้นค่ะ ทั้งหมดนะคะ โอเค ประมาณนี้ เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะไปผัดให้แห้งในกระทะกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมา ไล่ความชื้นโดยใช้กระทะนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีเตาอบอันเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าที่บ้านใครไม่มีใช้เป็นกระทะเลยง่ายๆ เปิดไฟอ่อนๆพอนะคะ กลางๆก็พอค่ะ ไม่ต้องอ่อนมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้า แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ แบบเนี้ย ถ้าเปิดไฟแรงจนเกินไปใช่ป่ะ บางชิ้นน่ะมันอาจจะไหม้ แต่บางชิ้นเนี่ยมันยังไม่โดนไฟเลย มันยังขาวอยู่เลย ดังนั้นเราก็เลยใช้แค่ไฟกลางก็พอค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันขึ้นสี เดี๋ยวมันจะออกเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ นี่สีก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะมีส่วนที่ไหม้หน่อยนะคะ เพราะว่านันเปิดไฟแรงไปนิดนึง แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็มาเท ผึ่งเอาไว้ให้เย็นนะคะ แค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวคาราเมลต่อ ที่มันมีเศษอันเนี้ย เอาทิ้งไปเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาเลือกออกได้ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งอันนี้ไว้ให้เย็นก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทำคาราเมลกันค่ะ กลับมาดูกัน ค่ะ ทีนี้เรามาทำคาราเมลกันนะคะ สำหรับตัวขนมปังก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ไฟอ่อนๆก็พอ ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยน้ำค่ะ คนไปเรื่อยๆ ให้ออกเป็นสีคาราเมลนะคะ นี้ใส่เกลือไปนิดนึงด้วยค่ะ ตัดหวานหน่อย เดี๋ยวพอเริ่มเป็นสีน้ำตาลเราจะใส่นมกับเนยลงไปนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นสีน้ำตาลแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นมแล้วก็เนยลงไปนะคะ มันได้สีเป็นคาราเมล สีเริ่มมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวขนมปังนะคะ ที่เราผัดไว้เมื่อกี้ เอาลงไปคลุกค่ะ เนี่ยสีเริ่มเปลี่ยนแล้วเป็นสีคาราเมลแล้วโอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ขนมปังลงไปเลย ทีนี้ก็คลุกให้ตัวขนมปังเนี่ยเคลือบกับคาราเมลให้ทั่วนะคะ เปิดไฟอ่อนๆก็พอ นั้นขอเอาไม้พายอีกอันช่วยหน่อย นี่นะคะ ระวังมันติดกันนะ นี่ประมาณนี้ เมื่อรู้สึกว่าคาราเมลมันหมดแล้วเคลือบกับตัวขนมปังหมดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ถาดแล้วก็พักไว้ให้เย็นกันค่ะ แล้วก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลย โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขนมปังกรอบคาราเมลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้แนนก็แค่เอาลงจากกระทะใช่ไหมคะ แล้วก็ตากให้แห้งเนี่ย ถ้าแห้งแล้วก็มันก็จะกรอบแบบนี้เลย เนี่ยก็จะแห้งติดขนมปังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเอาไปตากเนี่ย เราก็แยกๆมันหน่อยค่ะ แยกมันออกให้มันเป็นชิ้นๆ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันแห้งแล้วก็มันจะติดกันเป็นก้อนนะ ดังนั้นเราก็ควรจะแยกมันออกนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าทานไม่หมดหรือว่ายังไงก็ใส่กระปุกที่มีฝาปิดปิดเอาไว้เก็บไว้ทานวันหลังได้ค่ะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv จะมีขั้นตอนวิธีทำวัตถุดิบแบบละเอียดเลยนะคะ ให้ดูให้รับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ